สิบบาทพี่สองคนตั้งแต่ตั้งแต่ปสองก็ยังไม่ลืมเลยน้อง
เราได้อยู่ด้วยกันไหมล่ะ
หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยสิบบาทสิบบาทสิบบาทใช้แล้วไม่คืนคำไอ้เหี้ยรอบไม่รอบนี้ก็รอบหน้า เจ๊เก็บไปเลยนะสักสี่ร้อยถึงห้าร้อย
แบ่งแบ่งกันสินะ
ใช่ใช่แบ่งแบ่งกัน
ทำไมมันไม่ทำระบบแบ่งเงินกันให้แบบ ทำไมมันไม่ทำแบบนั้นว่าจะได้ไม่ต้องลำบากเยอะ
เออระระบบ ระบบแชร์ตังค์เออเพราะเพราะเราก็มาเป็นทีมเดียวกันเนี่ยก็มันก็ต้องใช้รวมกันก็ก็ถูกแล้วอ่ะมันไม่มีใครหวงเราเว้ย
อืมทำไมไม่มีระบบแชร์ตังค์
เอาแล้ว
เขากลัวแบบเราเอาแล้วเขากลัวแบบโอ้โหคนหนึงเอาตังค์ไปเกียนเล่นใช้หมดเหรอหรือยังไง
เราต้องเอาคีย์การ์ดอ๋อคีย์การ์ดฝั่งนู้น ก็อาจเป็นไปได้อะมีคนมือบอลนะพี่พี่เอาคีย์การ์ดมาแล้ว มีคนโดนแพนเดโมเนียมตอก
ในที่สุดเขาก็เข้าใจเสียแล้วว่าการโดนสะบัดจอมันเป็นยังไง
<laughs>
มันสะบัดเมาส์ซะแบบหลุดจอเลยอะ
หลุดจออะไปแบบอีกจอหนึ่งอะแบบไอ้มีสามจอใช่แบบจอซ้ายจอขวาไม่สะบัดทีนึงเฮียออกนอกออกนอกจอมาเลยอะ
นั่นแหละโคตรเถื่อน
เออเออเราสามารถบอกเขาได้ไหมว่ามีระบบแชร์แชร์เงินในอันนี้ได้ป่ะแบบ
ก็ไม่รู้อะผม
เวลา เก็บ
ก็อยากลองแบบก็อยากลองเข้าแบบยังไงอะลองไปบอกแอดมินเขานะแต่ไม่รู้จะทำยังไง
Discord เนี่ยมันมี Discord อยู่ Discord เกมอะแล้วก็ไปเออก็ไปเสนอ ไฟกระพริบนี่ไฟกระพริบอันนี้ไฟกระพริบเลย
โอ้ยตายแล้วปวด
ข้างหน้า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 กลับมากลับมา
ถ่ายหนักดีกว่า
อะไรห้องน้ำเหรอ
พี่เป็นไงบ้าง
พี่รอดดีสบายดี
ใช่ห้องน้ำ
เอ้ยปวดขี้ไว้อะไรห้องไรดิดิ
ไม่แปลกนะทำไมผมถึงแบบผมนึกน่าจะตายได้ง่ายๆเพราะเพราะดูสิไม่ดูไม่จริงจังอะไรเลยอะโอ้โหเข้าห้องน้ำดีกว่าแองเกอร์มาพูดขึ้นเข้าห้องน้ำอ่ะ
เองพยายามเอ้ยไม่เกมมันไม่ยากแล้วเว้ยมันเร็วก็จริงแต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเอง
ไม่ได้ยากแต่เสียอย่างเดียวคือแค่ปุ่มอ่ะผมยังไปไม่เป็นแล้วอ่ะ
กดลิฟต์เลยเฮ้ยน้องๆเข้ามาด้วยดิ
เดี๋ยวน้องก็อัพตามมาไม่ต้องห่วง
<laughs> เฮ้ย
น้องอะ so strong
สตรองในเรื่องของการวาร์ปนะแต่เรื่องแต่น้องแพ้กับดักระเบิดตัวเดียวนะไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมพี่ทีโพสออกอย่างนั้นอะ
นี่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 
ผมขอ
วายวอกันเลย
ผมขอ warm จนกว่าจะชินปุ่มได้ไหมอ่ะ
ได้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 เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะเล่นด้วยกันแล้วกัน
โทษ ถึงจะเจอเยอะแต่ผมแบบไม่ชินปุ่มเลยอะ สไลด์ มันมันยังต้องมีแบบ combo อะไรอีกอะ
สไลด์มีมีสไลด์มีสไลด์มีกระโดดมีสไลด์กระโดด
สไลด์ กระโดดแดด
dash ใช่กระโดดสองรอบแล้วก็ dash อันนี้ก็คือกระโดดใส่เฉย แล้วก็หันหน้าแล้วก็กด
อันนี้ผมรู้อยู่แต่แต่
dash ใส่กระจก
แต่จะต้องแบบโอ้โหมาติดปัญหาเรื่องแบบอะไรหลายๆอย่างแบบว่าผมแบบ
เอาเอาพี่ให้พี่ให้วอลวอลมาหลังก่อนนะพี่ให้วอลมาหลังก่อนไอ้ wall run wall run ง่าย wall run แค่กระโดดใส่กำแพงแล้วก็กระโดดต่อกำแพงกำแพงหนึ่งเพราะว่าเราจะตก
ไม่ถึงแย่จัง
เราจะยังไม่ไปตรงนู้นแต่พี่จะให้เองอันนี้ก่อนให้เองวอร์มมือก่อน ตอนนี้คือเราตอนนี้คือเราต้องเป็นเราต้องสวมบทบาทเป็นแจ็คคูเปอร์เว้ย <laughs>
ผมละเกลียดอะไรแนวนี้เหลือเกินเพราะแบบ ปุ่มมันมักปุ่มมันออกันอยู่ตรงเดียวซึ่งผมไม่ชินกับอะไรแนวนี้อยู่แล้วอ่ะ
ถ้าพร้อมก็
แค่เห็นพัดลมก็เลยท้อละ
พัดลมก็คือกระโดดใส่เฉย
ตืด
ก็แค่วิ่งเกาะวิ่งเกาะกำแพงวิ่งเกาะกำแพงแล้ววิ่งแล้วเราไปแล้วนั้นดูก่อนอันนี้กระโดดใส่บาร์นะหรือไม่ก็พุ่งไปก็ได้ถึงเหมือนกันกระโดดสองครั้งอะ
ตืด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 
double jump สองรอบแล้วก็พุ่งไป ก็จะถึงเหมือนกัน
แล้วกำแพงนี่มีไว้ทำไมอ่ะ
มันมีไว้ตั้งตั้งรอบเราเฉยๆเว้ยก็คือไอ้ painter มันเป็นคนตั้งค่านั่นแหละ
โอ้โห double dash ว่ะ ขนาดผมกดกระโดดแบบ double ยังไม่ได้เลยอะเมื่อกี้ เรียบร้อย
ตายเหรอ
เกือบ
เออมันจะสลับกันให้ตรงแผ่นแผ่นวิ่งเร็วอะดูดีด้วย ไอ้ตรงตรงไหนตรงไหนที่ไม่ได้ตรงไหนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปกลัวเว้ยมันจะมี มันจะมีไอ้เวลาเราตกลงไปก็ได้ไม่ต้องห่วง มันจะมันจะพุ่งลงมาเราเสียเลือดนิดหน่อยไม่เป็นไร
โอ้ โอ้โหพี่ดูก่อนผมวอผมว่าผมว่าปีนตรงไหนอ่ะ นี่มันยากมากครับอะผม
พี่มันก็ยากสำหรับพี่เนี่ยพี่พลาดเหมือนกันเนี่ยอ่ะเนี่ยเสียเรื่อยแล้ว
ให้ดาวสีเลือดผมเหลือเท่าไหร่เรียบร้
เลือดไปเหลือเจ็ดสิบ
อย
ตายอ่ะ
ใช่
แล้วค่อยเกิดงั้นเดี๋ยวพี่ผ่านก่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เออเสียเลือดนิดนึงเอาเถอะ ต้องยอม
เกลียดวอจำ ไม่เกลียดไฟวอเกลียดมากด้วย
ไอ้เกียรติไม่ว่านะไอ้เหี้ย ติดมันตามติดตูดพี่อยู่เหรอ
อ่าเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะรอตอนพี่ไปถึงห้องต่อไปแล้วกว่าจะเกิดได้
ใกล้ละใกล้ละ
แล้วเงินสี่ร้อยนี่ก็หายสาบสูญ
ไม่ต้องห่วงเก็บใหม่ได้ เรายังไม่ได้ถึงไอ้ด่านมันนะไม่เหรอ
ไม่เว้ย เราจะต้องผ่านเซบาสเตียนก่อนเราถึงจะได้เจออีกด่านมันเป็นแบบนี้เสมอ
โอเคชนะละ หรือเปล่าไอ้ชนะละ เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆ เกิดเลย เอายามาให้พี่หน่อย <laughs> ไม่ดีกว่ามันให้ยาไม่ดีกว่าเก็บไว้เก็บไว้ เรียงจะได้ยาอีกกล่องหนึ่งวะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ได้ยากล่องหนึ่งเหรอ
จะได้ไหมอันนี้อีกเรื่อง จะได้ไหมอันนี้อีกเรื่อง
เฮ้ยเซบาสเตียน
โอ้โหร้อยเก้าสิบ อยู่แค่เนี้ยไฟฉายได้อันนึงมั้งนี่
You know the drill by now, don't you?
ถอนคำพูดเลยไฟฉายอันนึงยังไม่ได้เลยซ้ำโอ้มีเครื่องชุบด้วย เอ้ยผม ซื้อยาไม่ได้ซื้อได้แต่ไอ้ที่วิ่งเร็ว
ไอ้ซื้อที่รีบวิ่งเร็วไปวิ่งซื้อที่วิ่งเร็วไป
Thank you. There aren't many.
ไอ้เหี้ยไฟฉายไม่ได้อันหนึ่งโคตรแย่เลย
Be careful with it.
ไอ้ไม่ได้กรามไม่ได้กรามเก็บตังเองเองไปเก็บเดินเก็บตังค์หน่อยเดิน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 ถอยหลังไปเก็บตังค์ได้ไหมมันคงไม่มี anchor มาแล้ว
Till next we meet.
แต่ผมเหลืออยู่เก้าสิบนะ
พี่มีอยู่สี่ร้อยอ่ะถ้าพี่ซื้อพี่ซื้อได้แค่อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้เหลืออะไรอ่ะ
มีกามของไอ้วอลดิเวอร์เลอร์กับ ไฟฉายปั่น
ไฟฉายปั่นมันใช้ห้าร้อยเลยนะ แต่พี่มีอยู่สี่ร้อยอ่ะ ได้แค่กลามอ่ะ
งั้นเองงั้นเองเดินเดินเก็บก่อนนะเองเดินเก็บก่อนนะอ่ะเดินเก็บก่อน
Bye.
ไปไปเดินเก็บเดินเก็บ เดี๋ยวมันบอกคีย์การ์ดแน่นอนแต่เรา แต่เราเดินเก็บเก็บของให้หมด
โอ้เก็บแทบเรียบแล้วนะแถวนี้นี่ มันคงไม่มีอะไรออกมาฆ่าเราหรอกมั้งก็แค่เดินกลับหลังเนี่ย
เออเซบาสเตียนมันไม่ใจร้ายขนาดนั้นแล้วมั้ง
ยกเว้นว่าเราจะโดนวาร์ปอะนะ
วาร์ปจะว่าเจ็บไหมอะถ้าวาร์ปเจ็บก็เนี่ย เอาไหม
ลุ้นเอา ต้องลุ้นละอันนี้จะเจ็บไม่เจ็บเนี่ยอันนี้ลุ้นละ
เอาไหม
มันได้แค่นี้จริงอ่ะ มันหมดแค่นี้จริง
เออ ก็คือเราห้ามตายจริงๆอ่ะเออแบบไม่ไหว เองไอ้กล่องยาเต็มแล้วเหรอ
เต็มมัน stack ได้สามอันไม่สิสองเหมือนเดิมนี่ลืมลืม
It's you.
ซื้อไม่ได้ปะ
กามซื้อแล้วนะ พี่จะใช้กามเนาะ
ซื้อแล้ว พี่ใช้ไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยแต่เราก็กลับข้างหลังมาได้ไม่ใช่เหรอเพราะว่าเราอันนี้
เตียนคงไม่สอยเราอะนะที่เราแบบเข้าออกบ่อยเกินไป
Hi again.
ง่ายเพื่อน หมด
Looks like I got my scavenging work cut out.
ได้ไหม
ได้ได้ผมได้ achievement แล้ว
เด้อพี่ได้เหมือนกันได้แบชไงนายซื้อของฉันทั้งหมดขอบคุณมากพวก
ทีนี้ก็ต้องรอเกมหน้าว่ามันจะขายไหมเซบาสเตียนสแกนเนอร์ เก็บไม่ได้
มาไอเด็กเปรตทำอะไรกูไว้เอาจัดการมาซะ
ถ้าพี่อยากเห็น cutscene อ่ะพี่ต้องให้ผมเริ่มก่อนนะ
เอาเลยเอาเลย
อ่าต่อไปก็คือพี่
เอ้ย สวัสดีเด็กน้อยทำอะไรกูไว้เยอะ ไอเด็กเฮีย กูแค้นกูแค้น กูแค้นไอเด็กเวน อืม
เราไม่จำเป็นต้องรอถึง Dark Zone แล้วหรอกนะ
Kid, you okay?
แล้วนั่นจะแบบ ไม่สิ ก็ไม่รู้ว่าไซเบอร์เตียนจะโผล่มาตรงไหนอะ เอากระต่ายมันจะปีนกระแพงแล้วอะ
ยายายาไหมหรือยังไงลิงใช้ยาไปแล้ว
มียาอยู่แล้วแต่ยังยังไม่ค่อยอยากใช้ตอนนี้มันยังไม่เจ็บหนักพออะ
อันนี้ก็ตายใครเนี่ย
โอ้โหเอาตะเกียงได้ตะเกียง
อ่าแล้วเก็บอ่า
แล้วก็ได้ยาเพิ่ม
ไม่เป็นไรพี่พี่เก็บได้
มีอะไรแลกเพิ่มไหมผมไม่เหลือแล้วอะ
เอาเอา เอาไปพี่เหลือพี่เหลืออยู่
ผมมีแค่ยากับไฟฉายอันเดียวอะ
ดูดูมันใช่อะไรมาระวังไว้เฮียระวังไม่เอากับระเบิดมาให้เราที่แล้วยังไม่ลืมนะเฮ้ยบีคอน ขอบใจเด็กน้อย
อุ้ย
เอาอะไรแรกดีวะ
ไม่เหลืออะไรให้แลกแล้ว
เอากล่องยาแล้วกัน
จำได้ผมจำได้ ตรงนี้อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปถึงห้องเก็บคริสตัลสินะถ้างั้นมันมีอยู่สองห้องที่เป็นแบบนี้
เราเก็บคริสตัลมาแล้วเว้ยไอห้องนั้นเป็นห้องเก็บคริสตัลมาแล้วไหนวะนี่ไงพวก ทุกตัวมาเลยไหมตามกันหมดเลย
ข้างหลังห้องเก็บคริสตัลอันไหนวะ
นี่แหละเดี๋ยวเองจะได้เห็น
นี่เหรออันนี้เหรอ
ไม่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 
ใช่ด้วย ผมผมจะเห็นได้ไงในเมื่อแบบ
คืออธิบายง่ายๆก็คือ
เรายังไม่
ไอเราจะกดสวิตช์ไม่ได้นานมากๆนานมากๆเออนั่นแหละแค่นั้นแหละบอกแค่นี้
เอาคริสตัลเลยเหรอ
เอาแล้วเนี่ย เห็นแอนิเมชันไหม
โอ้โห วาร์ปมาเลย
ยืนมองเลยเหรอ่ะ
ผมไม่ได้ยืนมองผมโดน warp เข้า cutscene มาเลยนี่
ไอเห็นตัวเองใช่ไหมหยิบกำลังเก็บ
ใช่ มาสอง cutscene เจออยู่หนึ่ง
ฟ้าสำรองทำงาน generator สำรองทำงานปฏิบัติการด่วนทำงานทั้งหมด
เราแองเกอร์ได้รับการปลดปล่อยหายนะได้มาถึงแล้ว
เนี่ยจำไว้ไอเนี่ยคือไฟสำรองเนี่ยไอไฟเสียงแดงนี่คือไฟสำรองจำไว้
เอาละต่อไปเราแค่หาไฟสีเขียว ตรงไหนก่อน
นู่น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 ฝั่งขวาขวาขวา
ผมฟังเสียงไม่ได้นั่นแย่มาก
พี่โดน jump scare สองรอบไอ้เหี้ยเพราะพี่ยืนอยู่ใกล้มันเกิน คีย์การ์ดเอ้ยมีการ์ดแดง
ปั๊มยาเลยปั๊มยาเลย ใช้การ์ดแดงเลยอันนี้ไม่ต้องงกแล้วในนี้ต้องใช้แล้ว โอเคตู่ตรงโค้ดปลอมปลอมหนึ่ง
เฮ้ยไอ้ตู้หนึ่ง สองโอเคนี่นี่ไอ้นี่สองสองตู้
โอเคตรงนี้ปลอดภัยสอง
รอรอรอมามาตัวอะไร
ไม่ได้ยินเสียงนะ
ไปหนึ่งพี่พี่ฟังอยู่อย่ามานั่งใกล้ๆกับฉันได้ไหมเอื้อฉันใช้หูฟังเสียงอยู่เงียบเอื้อ
มาละมาละ
พิงกี้
โอ้โหเฉียวตูดนิดเดียว
ไปไปไปเลยไปเลยไป
ขนตูดหายเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
ฝั่งขวามันวิ่งมันวิ่งแล้วไปฝั่งขวา
ตอนนี้ส่องไฟฉายไม่มีอะไรเยอะหรอกนอกจากหาตู้เป็นพิเศษ
ตู้ตัวนี้มีหนึ่งตู้
ตู้ตู้หนึ่ง
สองตู้สามตู้
ตรงนี้หนึ่ง
เฮ้ยมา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 มันมาห้องไหนห้องตรง
ผมไม่รู้อ่ะ
ตามมาตามมาตามมา
ผมหลบข้างในนี้เลย
ตามมาตามมาพี่ได้พี่รู้แล้วตรงเลย
ระวังไอ้วอลดิวเลอร์ในนี้มันมีแทบจะทุกอย่างแล้วอะ
เฮ้ย recon
โอ้โหทางแล้วพี่เจอห้องเลย
recon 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 ระวังนะข้างหน้ามี
ดัก
มาหมึก
ดักหน้าด้านนี้เลย
โอ้โหตู้ปลอม
ปลอมหนึ่ง
ปลอม
หนึ่งตรงนี้สองตรงนี้
ไอ้นี่จริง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  เฮ้ยฟังฟังมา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 ตัวเร็วนะมาแล้วนะ
ไม่ไม่ไอไอตัวไปกลับ
อืม reset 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 มาแล้วนะ โอเคหมด
กดกะจะไปก็ไปด้านหน้าแบบนี้อะเออก็ดีอะไปเถอะ
โอ้ยจบพอดี
โอ้ย หมดทุกข์หมดโศก
น่าจะห้องนี้แหละมั้งน่าจะไม่ผิดนะ
เราจะได้ถึง Bad End แล้ว
นี่แหละนี่แหละน่าจะตรงนี้แหละ เออเนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละมา ไม่ไม่ไม่กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้เว้ยนี่แหละมานานมานานเพราะว่าเซบาสเตียนมาแล้วเว้ย ยินดีต้อนรับสู่นรกน้องชาย <laughs> ยินดีต้อนรับสู่นรก
เออ เราเก็บ Bad End ได้สักที
พี่เห็นหน้าเองด้วยอะไรเงี้ย
ได้ไง
สวัสดีเซบาสเตียน
You!
แล้วเราจะสะดุดขาตัวเองล้มทำไมวะ What the fuck ไอ้เหี้ย
You could have had everything you ever wanted.
แต่พูด ตามตรงเซเบสเตียนมันไวจริง
Everything I ever wanted. And you still went out of your way.
ประวังหาอะไรเร็วชิบหาย
Everything I ever
มันไม่ใช่หวานมันลูกผสมอะไรวะ
process.
มันเยอะอะแต่ผมจำไม่ได้มันผสมอะไรบ้าง
Entitled.
วานหนึ่งมีวาน แล้วก็น่าจะแอสโซลอโต
Sit idly by
ส่วนหูเนี่ยน่าจะของแองเกอร์ แล้วก็หัวแองเกอร์
as if nothing ever happened?
มีแค่นี้แหละ สามตัว
Oh, I'm smiling, all right.
แต่ผมมันจำได้ว่ามีงูทะเลอยู่ในนั้นด้วย
Grinning ear to ear.
เออ น่าจะเพราะว่ามันว่ายน้ำได้
Don't even start with that
แต่มันไม่มีเกล็ดไง นั่นแหละคำถาม
You know what you were
เอ๊ะตรงอกมันนั่นมันรูปมันตอนคนนี่หว่า
Sure took your sweet time.
โอ้โหความคมชัดระดับมองไม่เห็น
Enjoyed every last second of it. Good. <laughs> Excellent, even. I'll merely return the favor. And you bet I'll be enjoying every last moment of this. The best part? I get to do this over and over again. You'll come back. I'll know, and I'll be waiting. You have no one to blame but yourself. You're in a hell of your own making, and you're never getting out! What? What is it this time?